สวัสดีครับผมวันนี้ฟิลอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับเราอยู่กับเจ้าของรถคันใหม่กับพี่เล็กนั่นเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับผมโอเควันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับในการรับรถคันใหม่กลับบ้านครับผม
ก็ดีใจนะคะปกติเห็นแล้วชอบเลยอ่ะชอบรถสีแดงอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
ปกติก็ใช้สีแดงอะค่ะ
อ๋อวันนี้ก็เลยมาตรีมสีแดงเลยใช่ไหมฮะนี่นะครับรับโชคนะครับรับโชคนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อ2วันที่แล้วมา รับฟอร์จูเนอร์กลับบ้านไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็วันนี้ก็เอาเลยเอา Rocco กลับบ้านด้วย
ใช่
ทำไมได้มาถึงเลือกซื้อบริการที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ
บริการดีครับ
ครับ
<laughs>
ครับผมแล้วใครเป็นคนเลือกรถคันนี้ครับพี่
แล้วก็ แม่บ้านครับ
เลือกเองค่ะใช่
อ๋อเลือกเองมาถึงเห็นคันนี้ชอบเลยใช่ไหม
ชอบเลยค่ะ
บ้านก็รถเก๋งก็สีนี้ครับ
สีแดงค่ะ
โอ้ใช่ไงแล้วบ้านนี้เป็นบ้านสีแดงนะครับนี่สวยๆนะครับชอบสีแดงนะครับโบสีแดงด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่มาเลือกใช้บริการที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขับรถคันใหม่ยังไงขอให้มีความสุขนะครับตลอดทุกเส้นทางแล้วก็เฮงๆรวยๆขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับบ๊ายบายนะครับผม